ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พามาดูห้องเจ๋งๆอีกห้องหนึ่งนะฮะ เป็นห้อง Junior Penthouse นะครับ ที่โครงการ BEATNIQ นะครับ สุขุมวิทสามสิบสอง นะ ห้อง Junior Penthouse เนี่ย มันเป็นห้องที่ที่ค่อนข้างเด่นนะ เพราะว่าอย่างชื่อมันก็บอกแล้วแหละว่า Junior Penthouse นะครับ ห้องนี้มันขนาดใหญ่นะ ถือว่าเป็นห้องไซส์ใหญ่ บนคอนโดที่อยู่ติดบนถนนสุขุมวิทนะครับ ห้องนี้มันขนาด เก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ แล้วก็เป็นห้องแบบ Double Volume นะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็คือเข้ามาในโซนแรกเนี่ยก็จะเป็นโซนของครัวนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยจะเป็นโซน Living นะครับ Living กับ Dining อยู่ต่อกันนะครับ ตรง Living เนี่ยมันก็จะเป็นโซนที่มันได้เป็น Double Volume นะครับเนี่ยถ้ากล้องเสยขึ้นไปก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านบนเนี่ยก็เป็นเป็น Double Volume เลย แล้วก็ตัวกระจก กระจกหน้าต่างเนี่ยมันก็เป็น Double Volume ตามไปด้วยนะ ก็คือเป็นหน้าต่างข้างบนหน้าต่างข้างล่างเลยนะครับ ก็คือแสงธรรมชาติเนี่ยก็จะเข้าได้เยอะนะครับ ดังนั้นห้องเนี่ยมันความรู้สึกในการอยู่อาศัยมันก็จะรู้สึกว่ามันโอโถงนะครับ มันค่อนข้างกว้างนะครับ ในโซนของ Living เนี่ยก็พวกโซฟาวางได้ พวกทีวีเนี่ยก็จะวางอยู่ติดกับผนังที่เป็น Double Volume ตรงนี้นะ ก็สามารถจะอย่างนี้เขาก็วิ่งวุ้นเส้นนะวุ้นเส้นสีดำขึ้นไป มันทำให้มันมีเส้นไล่สายตาขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้เหมือนผนังเนี่ยมันดู มันดูเชื่อมต่อขึ้นไปด้านบนนะนะฮะ ส่วนม่านที่เขาให้ก็เป็นม่านไฟฟ้านะ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องดึงต้องอะไรนะ เป็นม่านไฟฟ้านะครับ ระเบียงก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นไซส์ระเบียงที่เหมือนออกไปยืนเล่นมองดูวิวอะไรได้สบายนะครับวิวตรงตรงนี้ก็เป็นวิวของรถไฟฟ้านะ มองไปทางทางพร้อมพงษ์นะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน dining นะ โซน dining เนี่ยมันก็อยู่ต่อกับกับโซฟานะ dining ตรงนี้เขาก็วางเป็นสี่ที่นั่งนะครับ จริงๆห้องนี้target ผมว่าก็เป็นครอบครัวแหละนะครับ พ่อแม่อยู่ข้างบนลูกๆอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยนะ ก็ dining สี่ที่นั่งก็กำลังดีนะนี่เขาก็วางเป็นโต๊ะกลมให้มันมี circulation ของของห้องที่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ธีมเขาแต่งเนี่ยเขาแต่งเป็นธีมนิวยอร์กนะเพนท์เฮาส์คนคิดถึงเพนท์เฮาส์คนก็คิดถึงนิวยอร์กนะครับ ก็มันก็จะออกขาวๆหน่อยนะ ดูแบบสว่างๆดูสะอาดตาดีนะครับ ส่วนถัดมาที่จะพาไปดูนะฮะ Living Dining เราจบไปแล้ว ทีนี้เรามาดูห้องนอนเล็กกันก่อนนะครับ ห้องนอนเล็กก็คือเป็นห้องนอนที่อยู่ชั้นหนึ่งนะครับสำหรับ บางท่านเนี่ยซื้อที่เนี่ยก็อาจจะเอาห้องชั้นหนึ่งเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นห้องทำงานนะ เพราะว่าห้องเนี่ยตรง layout ตรงนี้มันเป็นหัวมุมนะครับ มันเป็นตึกที่มันเป็นมุมเนี่ยมันก็จะเป็นมองไปมันจะเป็นกระจกสองฝั่งนะ ห้องนี้ก็สวย นะครับ แล้วก็อันนี้เขาวางเตียงแบบห้าฟุตให้เอ้ยวางแบบสามฟุตครึ่งให้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในในตัวโครงการเองเนี่ยสามารถจะวางเตียงห้าฟุตได้นะ เพราะห้องนี้ก็เหมือนเป็นห้องนอน standard ห้องนอนหนึ่งเลย นะครับ หัวเตียงเขาก็ดีไซน์กลุ่มแบบ ง่ายๆนะ simple คือผมว่าเขาออกแบบมา simple แต่ว่ามันดู luxury นะ มันดูสวยดี นะครับ โครงการก็จะ built-in พวกตู้เสื้อผ้าให้นะ พวกตู้เสื้อผ้านี่คือเป็น เป็นของที่มากับกับโครงการหมดเลยนะครับ โอเค สำหรับชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะมีห้องน้ำนะสำหรับคนที่กลัวบอกเฮ้ย ห้องสองชั้นห้องน้ำมันอยู่ไหน มันมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะ ห้องน้ำก็ layout มาตรฐาน ผมเข้ามาก็ ตัวผมใหญ่นะ แต่เข้ามาได้สบาย ตรงนี้ก็มี shower นะครับ โอเค ห้องน้ำก็เป็นหินอ่อนนะ สไตล์ของ BEATNIQ เขาจะเป็นแบบ หินอ่อนเนโรอะไรก็ไม่รู้อะจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ก็หินอ่อนก็เท่ดี ตรงนี้เป็นใต้บันไดนะ ใต้บันไดก็มีที่เก็บของนะครับ ก็ที่เก็บของเยอะนะ ถือว่าแบบกระเป๋าเดินทงเดินทางอะไรเงี้ยใส่ไว้ในที่เก็บของตรงนี้ได้ นะครับ ถัดมาเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนะ เนื่องจากอย่างที่บอกมันเป็น duplex นะครับ duplex ก็เป็นห้องแบบ สองชั้นนะ ตรงนี้ก็เป็นบันไดนะ บันไดก็เป็นบันไดจริงจังนะ เป็นบันไดที่แบบ เดินง่ายอ่ะ บางที duplex เนี่ย ลูกค้าจะบอกว่าให้บันไดมันเล็ก มันเดินยาก แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาวางบันไดมาให้ค่อนข้างดี นะแล้วโถงบันไดก็สูงเต็มพื้นที่ไปนะครับ ถัดมาขึ้นมาด้านบนนะมันก็จะมีชานพักของบันได เพราะว่าตรงนี้เป็นประตูออกไปชั้นหนึ่ง อย่างที่บอกห้องสองชั้น เราได้โฉนดทั้งสองชั้น นะครับ ด้านบนนี่ก็ออกไปชั้นชั้นบวกหนึ่งได้ว่างั้น เข้ามานะ ตรงนี้ก็เป็นห้องนอนใหญ่นะครับ ในส่วนของห้องนอนใหญ่เนี่ย ก็เป็นห้องนอนที่ใหญ่เลยนะ คือแบบ space แบบโอเคแหละกว้าง นะครับ อันนี้เขาก็แต่งมาธีม ขาวดำนะธีมนิวยอร์กเหมือนเดิมนะครับ เตียงก็สามารถวาง king size ได้ ห้องนี้มันเป็นกระจกเข้ามุมเหมือนห้องนอนข้างล่าง พอเป็นกระจกเข้ามุมเนี่ยมันก็เหมือนเปิดพื้นที่ให้มันดูกว้างขึ้นนะครับ ได้โซฟานะ เราสามารถวางโซฟาข้างเตียงได้นะครับ โซฟาก็นั่งชิลๆสบายๆนะครับ นั่งแล้วก็ดูวิวออกไปข้างนอกเนี่ยดูวิวเมืองผมว่าเจ๋งดี นะ ส่วนระยะปลายเตียงเยอะมากนะ ห้องห้องนี้ ถือว่าหน้ามันกว้างนะ ระยะปลายเตียงเยอะ อันนี้เขาก็บิ้วมาเป็น ตู้ทีวีนะ แต่จะทำตู้ทีวีให้มันใหญ่กว่านี้หน่อยก็ได้ แล้วก็ห้องนี้มันก็จะมี กระจกที่มองออกไปตรง double volume นะครับ ก็ มันก็จะให้ feel ว่าห้องมันโปร่งแหละนะครับ จริงๆ ตรงนี้จะปิดไปหรือจะอะไรก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ถัดมานะ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นกึ่งเป็น walk-in closet นะ เพราะว่าเขาจะทำพวกตู้เสื้อผ้าเนี่ยล้อมรอบเราให้เลยนะ เนี่ยก็เป็น closet เป็น closet ที่ใหญ่เลยนะ ก็อย่างที่บอกก็คือห้องคุณพ่อคุณแม่เนี่ย อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะใช้แบบ facility ข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่อยู่กันสองคนสบายๆนะครับแทบไม่ต้องลงไปข้างล่างเลยก็ได้ ตรงนี้เป็น closet นะถัดเข้ามาห้องน้ำห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำที่ ผมว่าเป็นห้องน้ำที่เด่นนะ เป็นภาพจำอันหนึ่งของห้องนี้ก็คือ ห้องน้ำเนี่ยมี shower นะ มีสุขภัณฑ์ washless นะครับ มีอ่างล้างมือ แล้วก็มันมีอ่างอาบน้ำด้วยนะครับ BEATNIQ เป็นโซนสุขุมวิทนะครับสุขุมวิทมิตรสุขุมวิทเนี่ย พวกคนญี่ปุ่นคนอะไรเนี่ย มาเช่าก็มีอ่างน้ำก็ ถือว่าจะเป็นจุดขายได้นะครับ แล้วก็อ่างน้ำเนี่ยมันก็มองออกไปที่วิวหน้าต่างด้วยนะมันเพราะมันเป็นพื้นที่ double volume ตรงอ่างน้ำพอดี นะครับ แล้วก็ มีม่านปิดได้นะ ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันโป๊แต่จริงๆมันมองไม่เห็นนะ แต่ว่ามีม่านปิดได้นะครับ ก็ เป็นการออกแบบห้อง layout แบบ Junior Penthouse นะครับ ที่ผมว่า ห้องมัน เก้าสิบหก ตารางเมตรอะแต่ว่าเขาจัดพื้นที่ จัดออกมาได้ลงตัวน่าสนใจนะครับ ก็ เอาว่าถ้าใครสนใจนะ หาห้องใหญ่ feeling เหมือนอยู่บ้านเหมือนอยู่ home เนี่ย แนะนำรีบเข้ามาดูนะที่ BEATNIQ เพราะว่าอย่างตอนนี้ที่ผมมาดูเนี่ย มันห้องมันเหลือไม่เยอะแล้วแหละเอาพูดตามตรงห้องมันเหลือแค่แค่ไม่กี่ห้องแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้อยากอยากได้ ราคาดีๆนะ อย่างตอนนี้ราคาเริ่มต้นมันแค่ สิบเก้าจุดห้า ล้านเนี่ย ผมว่าราคาค่อนข้างดีนะ เทียบกับศักยภาพทำเล เทียบกับตัวตึกการดีไซน์สิ่งที่คุณได้เนี่ย ผมว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ยังไงก็รีบๆเข้ามาแล้วก็ มาติดต่อเซลล์ที่หน้างานได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ